สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นการรีวิวตัวละครนะครับจาก map anime vanguards นะครับ ซึ่งตัวละครที่เราเอามารีวิวในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครอย่างThe Witch เนาะเป็นตัวจอมเวทนั่นเองนะครับ stat ก็จะเป็น ประมาณนี้เลย เนาะ เลเวล60นะครับ no buff ตามสไตล์ช่องต่อเต่ากันอีกเช่นเคยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่าน Planet Namek กันอีกเช่นเคยนะครับ ด่านที่เราใช้รีวิวตัวละครมาตั้งเนิ่นนานเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัว The Witch นะครับ ใช้เงินในการวางเริ่มต้นเนี่ย 1,000 เนาะ วางได้ทั้งหมดเนี่ย 4 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ควรที่จะเอาหา buff Monarch เนาะควรจะเป็น buff อื่นที่ไม่ใช่ Monarch ตั้งแต่ Ethereal ลงไปเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ passive ตัวละครของตัว The Witch นะครับ passive แรกเนาะก็คือตัว The Witch เนี่ย จะได้รับ buff ในการ buff ธาตุนั่นเอง buff element นะครับ ก็คือไอตัวเนี้ยมันเหมาะกับการลงหอคอย 50 ชั้นนะครับ เพราะว่าตัวหอคอย 50 ชั้นเนี่ยมันจะมี ระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะได้รับธาตุแค่ 1 ธาตุเท่านั้นต่อ 1 ตานะครับ อันนี้ก็จะเป็น passive แรกนะครับ ต่อไป passive ที่2เนี่ยถ้าหากว่าใครที่มีตัวละครอย่างลูซี่ที่เป็น ตัวละครจาก Battle Pass ในอัปเดตที่ 6 เนี่ยนะครับ เราจะรู้ว่าหลังจากที่ตัวนี้โจมตีไปแล้วเนี่ย มันจะทำการทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ debuff หรือสถานะติดตัวได้เนาะเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ หลังจากครบ 10 วินาทีแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะติด local cooldown ไหมหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าไอตัว passive มันไม่ได้แจ้งเนาะแต่ว่า ไออีกอย่างหนึ่งที่ผมยังคาใจเนี่ยก็คือไอ passive ข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ยที่มันเห็นว่า stun ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage 50%เนี่ยก็คือมันจะเพิ่ม damage ให้กับตัว unit ที่ติด stun 50%เนาะแต่หลังจากที่ unit ตัวนั้นเนี่ยหยุดสถานะมึนงงแล้วเนี่ยหรือก็คือไม่ติดสถานะ stun แล้วเนี่ย damage ก็จะถูกลบลง 50%อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมคาใจตรงนี้เลยก็คือ ในเมื่อเราติด stun แต่ว่าเราได้ damage เพิ่มขึ้น 50%แต่ในเมื่อเราติด stun อยู่เราตีไม่ได้ เราจะเอา damage 50%มาทำไม หลังจากที่หาย stun แล้วเนี่ย damage ก็จะลดลง 50%ผมก็เลยเอ๊ะ เฮ้ยทำไม passive มันดูแบบย้อนแย้งยังไงก็ไม่รู้เนาะ ติด stun ได้ damage เพิ่ม 50%แต่ถ้าหากว่าหาย stun แล้วโดนลด damage ลง 50%ก็ถือว่าย้อนแย้งครับ อันนี้ก็จะเป็น passive ของตัว The Witch เนาะถ้าใครรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วมันดูขัดใจจริงๆนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราให้ดูท่าการโจมตีดีกว่าเนาะ นี่ก็จะเป็นท่าการโจมตีท่าแรกนะครับ หลังจากวางไปแล้วเนี่ยตีเป็นทรงกลวยอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโอ้ วงเล็กๆเหลือเกินนะครับ เห็นไหมครับมันหลังจากตีเนี่ยมันจะแปะไอตัวนี้ เขาเรียกว่าสถานะ nulify มั้งเนี่ยตามชื่อเรียกตัวเนี้ยนะครับ nulify เนาะเป็นเวลา10วินะครับ แล้วก็ ต่อไปเลยดีกว่าเนาะ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ในอัปเกรดที่6เนาะก็จะเปลี่ยนท่าการโจมตีใหม่นะครับ นี่ไป คราวนี้เนี่ย เปลี่ยนเป็นตี full AOE เลยนะครับ อันนี้ก็คือท่าการโจมตีในอัปเกรดที่6นะครับ ตีสิ แต่ว่าตีช้านะตี cooldown ตั้ง9วิอ่ะผมว่าหา buff ที่มันแบบลดระยะเวลาการโจมตีดีกว่าไหมหรือไม่ก็ buff เพิ่มระยะก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะไปเล่นนะครับมันเป็นตัวที่ตีค่อนข้างช้ามากเลยนะ9วินะครับ แล้วต่อไปเลยนะครับเป็นอัปเกรดที่8เนาะก็เปลี่ยนท่าการโจมตีกันอีกเช่นเคยแต่ก็ยังเป็นตี full AOE อยู่เนาะ แต่ว่าวงเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นท่าการโจมตีเนาะ ตีเร็วลูก ตีเร็ว เนี่ยเห็นไหมมันตีช้ามากนะ9วิเนี่ยแล้วก็ต่อไปเลยนะครับเป็นอัปเกรดสุดท้ายเนาะ ก็เปลี่ยนท่าการโจมตีกันอีกเช่นเคย นะครับแต่ก็ยังเป็นตี full เหมือนเดิม เนาะ แต่ว่า cooldown เนี่ยมันไม่ลดเลยเหรอ9วิเลยนะ แต่ว่า ระยะมันก็ค่อนข้าง ใหญ่อยู่นะ 42.8 ก็ถือว่ากว้างนะครับ นี่ก็จะเป็น damage level 60นะครับ no buff เนาะ damage 25,000 นะครับ โอเค ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่เข้ามาดูใหม่เนาะก็อย่า ลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเจ้าของช่องด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในการรีวิวตัวละครตัวต่อไปนะครับบ๊ายบาย